อันนี้นะจ๊ะอยากให้ทุกคนได้ลอง
ไม่น่าอร่อย
ยอดปลาหมึก อันนี้คือแซลมอนโรล มาก นี่เป็นเมนูไฮไลท์เลยนะคะ อันนี้ของพวกเราเลย เป็นเมนูที่พวกเราชอบกินมากไปชิม
แล้วเขาก็จะเอาหัวมาทอดทำเหมือนเทมปุระ
แวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ นี่ คุณผู้ชม จิ้มกับชิสุ นี่เลย